รถแต่งมาโชว์อย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดอยากเป็นนักแข่งคุณกำเงินมา หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณจะได้ทั้งรถคันชุดแข่งคอร์สฝึกอบรม การแข่งต่างๆ การ service ต่างๆ รวมทั้งหมดเลย
น่าจะขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบ แรงม้าแล้วรถคันนี้จะโดนรื้อออกทุกอย่างออกหมด
ไล่เบาหมด
นะครับที่เราเพิ่มเติมเข้ามาลิ้นหน้าข้างล่างเราออกแบบเองนะครับล้อนี่เราใช้ล้อ สิบห้า นิ้วเป็น Enkei Racing ก็เป็นสเปคพิเศษของญี่ปุ่น roll bar ก็คือเป็นสเปคจากมิสเตอร์คุรุกิเลย เรื่องของท่ออะไรพวกนี้ก็คือตามสเปค เอฟ ไอ เอ อยู่แล้วนะครับเบาะ Sparco นะครับตรงตรงหัวด้วย เพราะว่าเราถอดพวงมาลัยเดิมออก และ paddle shift มันอยู่ติดกับพวงมาลัยเดิม อันนี้เราก็เลยทำนำของซิ่งมาใส่นิดนึงว่ามีการทำงานร่วมกับทางทำ Power Lab สิ่งที่เราถอดไปทั้งหมดเนี่ยเราจะแพ็คไว้ให้อย่างดีเลย แล้วพวกคุณซื้อรถเสร็จคุณก็เอากลับไปบ้าน
คุณได้ชุดแข่งของสปาโก้ด้วยใช่ไหมฮะ
เอ่ อชุดแข่งรวมอยู่ในนี้ด้วยครับถ้าคุณจองในงาน
รวมด้วยเนาะ
แต่ถ้านอกงานก็ต้องบังคับใส่แต่คุณต้องซื้อเอง
โอ้โห คือคุณกำเงินมาที่นี่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณจะได้รถคันนี้ คุณจะได้ชุดแข่งสปาโก้ การ service จากการแข่ง One Make Race ต่างๆ ครบทั้งหมดเลย อยากเป็นนักแข่งไหมคุณผู้ชมนะฮะ อันนี้คือโปรเจกต์พิเศษนะของกรังปรีนั่นเอง จี พี ไอ Motorsport นะครับ ซึ่งภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสอง ครั้งนี้นะครับ ที่บูธกรังปรีเนี่ยจะมีการนำรถยนต์นะ Honda City Hatchback นะที่เป็นการตกแต่งพิเศษ หลายคนอาจจะเดินผ่านไปผ่านมางง เฮ้ย เอารถแต่งมาโชว์อย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดอยากเป็นนักแข่ง คุณกำเงินมา หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ คุณจะได้ทั้งรถคันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ชุดแข่งนะคอร์สฝึกอบรมนะครับ รวมไปถึงการแข่งต่างๆ การ service ต่างๆ รวมทั้งหมดเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากเป็นนักแข่งนั่นเอง ชวบกลับมาพบอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาวออโต้สเตชันทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธ จี พี ไอ Motorsport หรือกรังปรี Motorsport นั่นเองนะครับ ภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสอง ครั้งนี้นะครับ ความน่าสนใจนะนอกจากเขาจะเอาตัว City Hatchback แต่งพิเศษเนี่ยเป็นสาย Racing นะ Motorsport เนี่ยมาโชว์แล้วเขามีแพ็กเกจพิเศษมาด้วยนะคือคุณกำเงินมาที่นี่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณจะได้รถคันนี้ คุณจะได้ชุดแข่ง Sparco นะครับคุณจะได้คอร์สฝึกอบรมพิเศษ คุณจะได้นะการ service จากการแข่งนะครับ One Make Race ต่างๆ ครบทั้งหมดเลยนะอย่างที่บอกนะว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่เอกพามาทัวร์ด้วยว่าชุด part แต่ละชุดเป็นยังไงนะต้นกำเนิดเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ความน่าสนใจของโปรเจกต์นี้ที่ดำเนินมานะรุ่นที่ เจ็ด แล้วก่อนหน้านี้คนอาจจะเคยเห็นนะพวก Honda Jazz One Make Race ต่างๆ ตอนนี้เป็น City Hatchback One Make Race แล้วนะครับก็ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะรวมไปถึงอย่าลืมซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เคียงคู่สู้กับคุณทุกวัน นะฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปดู detail Honda City Hatchback One Make Race กันนะครับว่า หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเป็นยังไงบ้างนะสเปคมีอะไรบ้างไปชมกันครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับนะครับนี่ฮะคุณเอกนะครับพี่เอกนะฮะเดี๋ยวจะมาพี่เอกจะมาให้ข้อมูลโค้ก
ครับ
นะครับว่าโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็การใช้งานอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความน่าสนใจของ
ครับ
One Make Race ที่กรังปรีมอเตอร์สปอร์ตจัดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
อ่าครับผม
ก็จากที่เมื่อกี้บอกมาเราจัดมาเจ็ดรุ่นแล้วนะครับตั้งแต่ปี
ครับผม
สองพันเจ็ด แจ๊สรุ่นแรกแล้วก็จัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยการเราผลิตรถเองทำให้เป็นรถแข่งนะแล้วก็จัดแข่งให้กับผู้ที่สนใจด้วยนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เป็นเป็นโปรเจกต์ใหม่
ครับพี่
นะครับ ก็เป็น City Hatchback
City Hatchback
ซึ่งเดิมเราทำแจ๊สซะเยอะนะแจ๊สมาตลอดนะครับ
จริงๆเราเราก็จะเห็นแจ๊สเป็นประจำเลยใช่ไหมฮะแจ๊ส One Make Race
อ่าใช่ใช่ นี่คือเป็น City แล้วพอดี
<laughs>
เมื่อก่อนตอนปีสองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
พี่แข่ง City One Make Race ด้วยเมื่อก่อนมีการจัด
อ๋อ
City รุ่นแรกอะรุ่นสมัยนู้นอะก็เลยเออก็ก็ก็น่าสนใจดีก็มามาจัด
ครับ ครับแล้ว เห็นว่าทั้งหมดทั้งคันนี้พร้อมกับค่าฝึกค่าอบรมอะไรต่างๆเนี่ยหนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมฮะเฉพาะงานมอเตอร์โชว์นี้หรือเปล่าครับ
ครับ ครับ เอ่อเฉพาะช่วงงานมอเตอร์โชว์ครับมางานมอเตอร์โชว์เนี่ยในทุกคนจะได้คือได้ได้ฟรีชุดแข่ง
อืม
กับส่วนลดอีกสองหมื่นอันนี้คือโปรโมชั่นพิเศษ
ส่วนลดอีกสองหมื่นด้วยโอ้โห
จะถามว่าทำไมเพราะเราต้องรีบส่งยอดส่งไซส์ไปผลิตที่อิตาลีพวกของเขิงทั้งหมดเนี่ยเพราะนั้นเพราะนั้นเราต้องรีบนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยถือโอกาสตัดราคาพิเศษให้กับลูกค้าครับเพื่อที่เราจะได้ส่งมอบของทันเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยของทุกอย่างคุณต้องสั่งหมด
ครับ อ๋อ ก็ อ๋อ
เพราะตอนนี้อย่างอย่างสปาโก้อะไรเงี้ยเขาไม่ผลิตทิ้งไว้หรอกที่ที่ที่ต่างประเทศเขาคือออเดอร์เท่าไหร่ก็ถึงจะ
ครับ by order
by order นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ใช้เวลานิดนึงผมก็เลยอยากจะเร่งเวลานิดนึงนะครับก็ก็จุดประสงค์มีแค่นี้แต่คนที่สนใจอยู่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อเลยก็ไม่ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
อ๋อ อืม คือเขารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าแบบเฮ้ยบางคนอยากแข่งรายการนี้อยากขับคันนี้แล้วแบบบางคนแบบยังอาจจะแต่งไม่เป็นมานี่จบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับก็ห่างหายไปนานด้วยแหละก็ก็ห้าหกปีมันถ้าจำไม่ผิดครับ
<laughs> อ๋ออันนี้ return กลับมาเป็นรุ่นที่เจ็ด
ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่เอกพาโค้กทัวร์หน่อยฮะว่าคันเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็หลักๆรถแข่งนะครับรถแข่งที่ที่ต่างกับรถต่างกับรถบ้านคือรถแข่งทำเพื่อการแข่งขัน
ครับ
เพราะฉะนั้นตัดความสะดวกสบายอะไรทุกอย่างออกไปให้หมดให้รถเบาที่สุดให้รถให้รถ set up ได้ง่ายสุดให้รถแรงที่สุดนะครับก็ก็คือก็คืออารมณ์ประมาณนี้รถบ้านรถแข่งจะต่างกันตรงนี้เพราะฉะนั้นรถคันนี้จะโดนรื้อออกทุกอย่างออกที่ไม่จำเป็นออกหมด
ไล่เบาหมด
นะครับ นะครับผมเพิ่มคือมันก็ติดไฟด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ก็ก็อาจจะมีปัญหาโอเคไล่จากข้างหน้าเลย
<laughs> ครับผม ครับผม
นะครับข้างหน้านี้แน่นอนทุกอย่างก็ยังเป็น อาร์ เอส อยู่ อาร์ เอส จะรูปร่างแตกต่างกับกับรุ่นอื่นพอสมควรนะครับความสวยงามแน่นอนนะครับนี่ก็คือลิ้นหน้าที่เราเพิ่มเติมเข้ามาลิ้นหน้าข้างล่างเราออกแบบเองนะครับโดยกรุ๊ป
ครับพี่ ครับ
A นะครับกรุ๊ป A เป็นคนออกแบบ
ครับ
body part ทั้งหมดรอบคัน
โอ้
นะครับ ข้างหน้านี่ก็มีอ่ะนี่มีของสปาโก้เป็นที่ลากรถนะครับไว้ในการแข่งขันเนี่ย คือสะดวกกับทีมงานที่จะดึงรถออกจากการแข่งขัน หรือรถเสียรถชนอะไรก็แล้วแต่มันจะง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้น เลยต้องมีไว้นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นที่ล็อกฝากระโปรงนะครับเวลาแข่งรถเนี่ยบางทีรถมันบิดตัวหรืออะไรเงี้ยไอ้กิฟตรงกลางอาจจะเปิดได้
อ๋อ ครับ อ่า
เราก็ต้องล็อกเพิ่มเพื่อให้มันมันมันไม่ไม่เปิดมาระหว่างการแข่งขัน
จุดล็อกสองจุด
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวด้านหน้าก็หลักๆนะครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของตัวอาร์
ของเดิมหมดเลยครับมันจะสวยมากเลยดู
เอส ใช่ไหมฮะ เนาะไฟหน้าสปอร์ตมากเลยฮะ
นะ ใช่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 
อ่ะมากันต่อครับ
ล้อนี่เราใช้ล้อไซส์ขนาด สิบห้า นิ้ว
ครับผม
นะครับ ล้อนี่เป็น Enkei Racing ก็เป็นสเปคพิเศษของญี่ปุ่น เป็นสเปคที่ทางคุรุกิ Racing ซึ่งเราร่วมงานกับเขามาในการผลิตรถคันนี้เนี่ย เขาเป็นคนนำเสนอมานะครับ แล้วก็ออฟเซ็ตก็เฉพาะพิเศษเฉพาะรถรุ่นนี้เลย ก็คืออันนี้ก็ค่อนข้างจะไม่มีขายในประเทศไทยเท่าไหร่
ชุดด้วย ก็ได้ล้อแบบนี้เลยโอ
ใช่ใช่ใช่ ส่วน้ยางจะเป็นโยโกฮาม่านะครับ
ครับ
เฟรว่านะครับ ซึ่งเป็นเป็นรุ่นที่ ที่ค่อนข้างจะจะจะได้รับความไม่ค่อยได้สนใจจากคนทั่วไปเท่าไหร่มันก็คือ
อ่า
Advan เหมือนกันนะครับ คนส่วนใหญ่จะไปที่ เอ ดี ศูนย์แปด
อืม ใช่ครับ
แต่เนี้ยคือมันก็พอกันแต่เป็นรุ่นที่ผลิตในประเทศไทยดีเหมือนกันนะครับ ก็เลยทางโยโกฮาม่าก็เลยแนะนำให้เราเอารุ่นนี้มาใช้เพื่อจะเป็นการโปรโมทด้วย แล้วก็เรื่องของเบรกนะครับผ้าเบรกเราได้ร่วมกับ
ครับ
Nexter นะครับ ผลิตผ้าเบรกเฉพาะรุ่นนี้มาโดยเฉพาะเลย
อ๋อ เป็น next อ๋อ เบรก Nexter เนาะ
นะครับ ผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกจะเป็นรุ่นพิเศษของ City Hatchback One Make Race เลย
โอ้โห
จานเบรกนะครับ ของ Nexter เหมือนกันแล้วก็สาย
ครับผม
on เบรกนะครับ เพื่อช่วยไม่ให้เวลาเวลาเบียร์เหยียบเบรกแล้วน้ำมันมันมันพองสายอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นสายอ่อนสายถักนะครับของของของ Nexter เหมือนกัน ข้างในนี้อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ จะเป็นช่วงล่างนะครับ เป็นโช้ค
โหลดเรียบร้อย
โช้คของเทอินนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว prototype อยู่นะครับ
อ๋อ
พอเสร็จจากงานเนี่ยจะมีการ test แล้วก็ส่งไปที่ญี่ปุ่นไปผลิตกลับมาใส่คันนี้ เพราะอันนี้มันต้องมารื้อใหม่ เราจะมีการ test ซึ่งจะรื้อเปลี่ยนค่าต่างๆ ในตัวโช้คสปงสปริงนะครับ
Setting ต่างๆฮะ
จะมีทีมงานของเทอินมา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 ทำให้ด้วยแต่นี่คือตัวต้นแบบ
อืม นี่ครับพิเศษเลย
ในด้านนี้เป็น skirt เหมือนกันเป็นชุด kit ของกรุ๊ป A นะครับ
อ๋อ ก็คือต่อจากลิ้นด้านหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่
ชิ้นตรงนี้เนาะ
ใช่
โอเค
ครับดูภายนอกกันก่อนดีกว่าลงไปข้างหลังล้อก็เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ไม่มีอะไร ยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า นะครับ เหมือนเดิมข้างหลังของรุ่น
ครับ
อาร์ เอส เป็นดรัมเบรก
อืม
นะครับ ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ
ครับ อ่า ที่ด้านหลัง
สปอยเลอร์หลังชุดของกรุ๊ป A เหมือนกันมาครบชุดสี่
อ๋อ
ชิ้นนะครับ ทั้งคัน
มีลิ้นมีลิ้นหน้าด้านข้างด้านหลัง
อันนี้ออกแบบใหม่ ใช่
ด้านล่างแล้วข้างบนหรือเปล่าฮะ
เอ้ย มา ข้างๆสองข้างข้างหน้าแล้วข้างบน
อ๋อ
ข้างหลังนี่ของ อาร์ เอส เดิมๆเลย ซึ่งสวยมากอยู่แล้ว
อ๋อเออเออ ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับ
อาร์ เอส เดิมๆเลย
ครับ ก็มีที่ที่ลากรถท่อฟูจิซูโบอันนี้คือต้นแบบอยู่ในโลกนี้ไม่มี
เป็นลายแบบนี้ด้วย
ก็เดี๋ยวต้องส่งกลับไปที่ญี่ปุ่น
prototype เหมือนเดิมเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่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  ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูของจริงว่าเป็นไงกันอีกทีหนึ่งนะครับ และแน่นอนลิฟต์กิฟล็อกฝากระโปรงหลัง
ครับ
ลักษณะเดียวกับข้างหน้าที่บอกนะครับ ก็คือว่าการฝากระโปรงเปิด
นี่นะฮะสองจุด
ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมเปิดดูให้ดูดิกว่า
แล้วก็เปิด ด้วยการดึงอย่างนี้นะคุณผู้ชมคือ
อ่า
อย่างที่พี่เอกบอกว่ารถแข่งไม่สะดวกสบายหรอกนะครับเขาจะเน้นแบบอย่างนี้เล่นเน้นไล่เบาเน้นความสปอร์ตเน้นแบบเนี้ยอย่าง
ใช่ ใช่ นี่กล้องสองถอยหลังก็มีอยู่เลยนะ
โอ้ยังอยู่เลยนะนี่
เดี๋ยวผมจะจะจะดัดแปลงให้กับจอข้างหน้าเนี่ยให้กลายเป็นกระจกสองหลัง
อ๋อที่เป็นกระจกดิจิตอลใช่ไหมฮะ
ให้ติดต่อให้ติดตลอดเวลาเลย จะได้ไม่ต้องมองกระจกหลังเพื่อความเท่มันไม่ได้มีอะไรหรอก
อ๋อ เออ
ข้างในอย่างที่บอกรถแข่งโดนรื้อหมด
ครับ
นะครับ แทบไม่เหลืออะไรเลยนี่เรายังเหลืออยู่บ้างนิดหน่อยเรามีแอร์เหลืออยู่เพราะเราต้องใช้รถคันนี้ในการขับไปโชว์อะไรอยู่บ้างนิดหน่อย นะ แล้วก็ให้สังเกตว่าอย่างพวกนี้พวกพวกยางพวกนี้
ครับ
มันเป็นยางกันเสียงกันความร้อนอะไรต่างๆนานาเนี่ยทั้งคันเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวจะมีการรื้อออกทำให้รถเบาขึ้นถ้าล้อออกเนี่ยทุกชิ้นในรถเนี่ยผมว่าเกินสิบโลน้ำหนักหายไป
ครับ พูดนั้นก็
แต่จะมีเสียงป้องแป้งป้องแป้งมามีความร้อนอะไรก็แล้วแต่ซึ่งรถแข่งมันมันมันต้องการความเร็วมากกว่า
ช่วยเยอะเลยเนาะ รถแข่งเขาไม่ได้มา concern เรื่องอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ ส่วน roll bar
ครับ
นะครับ roll bar ก็คือเป็นสเปคจากมิสเตอร์คุรุกิเลย
อืม
คุรุกิเรซิ่งเหมือนกัน ซึ่ง รายละเอียดคือโอเคเรื่องของท่ออะไรพวกนี้ก็คือตามสเปค เอฟ ไอ เอ อยู่แล้ว
ครับ
แต่จุดยึดของมันเนี่ย แต่ละจุดเนี่ย สังเกตว่ามันก็จะดูไม่ค่อยตรงตาม นั่นเท่าไหร่มาดูดูข้างหน้า ปกติถ้าเป็นคนอื่นจะยึดไอ้ตรงเลยไปอีกหน่อยนึง
อ่าใช่ใช่ฮะ
ตรงนี้เนี่ยคือคือด้วยความที่ความเชี่ยวชาญของทางทางทางด้านคุรุกิเรซิ่งนะครับ
ครับ
เขาเขาก็มีตัวตัวแบบรถคันนี้ไป แล้วเขาก็จะไปคิดว่า pick up point หรือจุดที่ควรจะลงเนี่ยเป็นยังไง
อืม
เพราะว่า roll bar หรือ roll cage ของรถแข่งเนี่ยคือคือเหมือนกับว่า เป็นโครงสร้างหลักของรถแข่ง มันจะดีไม่ดี ถ้า roll bar ยึดจุดยึดผิดนี่มันผิดไปหมดเลย
นี่เขาคิดเขาคิดมาแล้วสำหรับรุ่นนี้นะพี่
อ่า อันนี้คือคือส่งมาให้เขาดีไซน์มาให้พิเศษ
โอ้โห
ว่าต้องลงตรงไหนนะครับ
พิเศษหลายอย่างคันนี้คุณผู้ชม
ครับ นะครับ
นี่นี่คือด้านหลัง
ครับ
นะภาพรวมด้านหลังเดี๋ยวไปดู
อ่า
ภายในกันต่อดีกว่าฮะว่า
อ่า ดูด้านนี้ดีกว่า
มีอะไรเปลี่ยนบ้างภายในนี่ต้อง
ครับ
จัดเต็มอยู่แล้ว
อันนี้ Window Net
ครับผม
แน่นอนบังคับให้ใส่นะครับ การแขนขาหัวนักแข่งออกมาตอนรถคว่ำรถชนอะไรก็แล้วแต่เพื่อความปลอดภัย
ครับ
นะครับ เบาะ Sparco นะครับ มีมี support ตรงตรงหัวด้วย เข็มขัด หก จุดนะครับ
เบลหกจุดเนาะ
นะครับ เพื่อรัดให้นักแข่งอยู่กับรถให้ได้มากที่สุดเท่าที่มากได้
ครับ
พวงมาลัย Sparco นะครับ อันนี้ Paddle Shift ของ Works Bell นะของญี่ปุ่น
แล้วชิปก็เป็น
ซึ่งซึ่งเป็น after market นะครับ
คาร์บอน อ๋อ
เพราะว่าเราถอดพวงมาลัยเดิมออก
ครับ
แล้ว paddle shift มันอยู่ติดกับพวงมาลัยเดิมใช่ไหมฮะ อันนี้เราก็เลยทำของ นำของซิ่งมาใส่นิดนึง
ครับ
นะครับ แล้วก็จอเอมนะครับ เพื่อบอกรอบบอกอะไรทุกอย่างของของรถแข่งคันนี้นะครับแล้ว
คือด้านหลังด้านหลังเราจะไม่ใช้แล้ว
ด้านหลังมันก็จะขึ้นอยู่แต่เราเราใช้เราใช้นี่เราใช้นี่เป็นหลักนะครับ
เราจะ ก็ขึ้นอยู่แต่เราใช่ไหม เราดูนี่เป็นหลักเนาะ
ครับ เพราะว่าจะมีเก็บข้อมูลของการขับรอบเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง มันมาเก็บข้อมูลได้ทุกอย่างของการการขับรถเลย
ครับผม
ในนี้นะครับ แล้วก็ถังดับเพลิงอันนั้นคือมาตรฐาน
อ่า
เอฟ ไอ เอ เหมือนกันนะครับแต่เป็นรุ่น
ต้องต้องมีนะครับมาตรฐาน
แต่เป็นรุ่นเล็กนิดนึงนะครับเพื่อจะดับน้ำมันได้ดับอะไรได้นะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ถังดับเพลิงทั่วไป
ฐานเกียร์เกียร์เป็นออโต้อยู่ใช่ไหมฮะ
เกียร์ก็ก็เป็นอย่างนี้ไปเพราะมันเป็นเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคือสมัยก่อนใช้แต่เกียร์
ครับ
manual
อ่า
ซึ่งสมัยนี้ไม่มีเราก็ต้องทำตามยุคตามสมัย นะครับจะให้จะใช้เกียร์ออโต้ปกติโดยไม่มี
<laughs>
paddle shift ก็ ดู
ก็ไม่ใช่เนอะ
ก็เลยต้องยอมเป็นรุ่นท็อปเพื่อจะเพื่อจะได้ paddle shift มาใช้ ก็เสียเงินเยอะอีกนะครับ
<laughs>
แล้วก็
ครับ
แต่ก็มันก็เป็นสไตล์ของมันนะแล้วก็ อุปกรณ์ภายในทั้งหมดเนี่ยยังมีเบาะยังมีขอบหนังเลยนะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ข้างหน้ายังมีเลย
ขอบหนังภายในมันจะหรูหรามากมากขึ้นแต่เราต้องถอดเก็บให้หมดเลย
เดี๋ยวพอแข่งจริงๆเนี่ย พวกแผงประตูพวกอะไรอย่างงี้ก็ต้องถอดออกด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่าไง
แถวตรงนี้น่าจะยังอยู่ครับแต่คือสิ่งที่เราถอดไปทั้งหมดเนี่ยเราจะแพ็คไว้ให้อย่างดีเลย
ยังอยู่เนาะ
แล้วพวกคุณซื้อรถเสร็จคุณก็เอากลับไปบ้าน
อ๋อ
แล้วถึงเวลาคุณแข่งครบสองปีแล้วคุณจะต่อสัญญาไม่ต่อสัญญาถ้าคุณไม่ต่อคุณก็
ครับ
แค่ไปถอดน็อตประกอบกลับไปรถบ้านคุณก็ใช้ต่อก็ได้
อ่า ก็ใช้ต่อได้เลย
นะครับ
นี่นะ นี่คือสายซิ่งชุดนี้
แต่ก็เสียดายงานลำโพงคือของ
เนาะ
option มันเยอะมาก นะครับแต่ก็ทำไงได้ก็ต้องถอดเก็บไปปกติเราใช้รุ่นต่ำสุด
<laughs> ครับ
รุ่นส่วนใหญ่เป็นเขาเรียก เอส เอ็ม ที ของของของ Honda นะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วไง
ครับ
ก็ต้องไปอย่างนี้แหละ
ต้องใช้ตัวท็อปเลย
ครับ
ทีนี้พี่เอกครับ พาโค้กดูห้องเครื่องหน่อยได้ไหมครับว่าเนี่ย ปรับจูนอะไรบ้าง
ห้องเครื่อง
เป็นยังไงบ้างใช่
ห้องเครื่องดูไปก็เดี๋ยวจะตกใจ
<laughs> ครับสายซิ่งดูไว้ เขาล็อกครับปลดล็อกกันอย่างนี้
ปกติมัน
อ่า
เปิดได้เปิด เมื่อกี้ผมปิดจังหวะนิดนึงต้องเปิดนี่ก่อนแล้วค่อยเปิดอันนู้น
อ๋อ โอ้ นี่เหมือนเหมือนเหมือนเดิมเลยครับพี่ใช่ไหม
ก็เรียกว่าเดิมหมดเลยครับเราก็มีการทำงานร่วมกับทางทำ Power Lab นะครับซึ่งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องกล่องเรื่องทำรถแข่งอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
Power Lab จะมีหน้าที่ในการจูนกล่องเครื่องกับกล่องเกียร์และติดตั้งระบบ Oil Cooler เกียร์
อืม
เพื่อมั่นใจมากขึ้นในการใช้งานในสนามแข่งแต่ปกติตอนนี้ที่เราไป test กันมาเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่คือเรากันเหนียวไว้ก่อน
อ่า
ว่าเพราะความร้อนของเกียร์น้ำมันเกียร์เนี่ยมันจะมันจะเยอะไป นะครับ ก็ การ remap กล่องทั้งทั้งสองอย่างนะครับอย่างกล่องเครื่องเนี่ย น่าจะขึ้นมาอีกประมาณยี่สิบแรงม้า
ยี่สิบแรงม้า
เพราะตอนนี้มันประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองน่าจะไม่ผิด
อ่า ครับ
ผมคาดว่าไม่น่าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบแหละก็ก็ก็น่าหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าที่ที่มันจะขึ้นไปได้แล้วก็เกียร์น่าจะมีการปรับจูนให้ขับสนุกมากขึ้น
อ่า ครับ
เพราะเราเป็น ซี วี ที มันจะน่าเบื่อนิดหนึ่ง ซี วี ที ถ้าเป็นรถปกติเราก็จะมีการปรับปรุงให้มันให้มันใกล้เคียงกับกับเกียร์
manual ใช่ไหมฮะคือพอมอเตอร์สปอร์ตได้พอพูดถึงรถแข่งแล้วต้องแบบ
manual มากที่สุด
เฮ้ย เกียร์ manual อะไรเงี้ยฮะ
อ่า
แต่ที่ ซี วี ที ก็จะมีการปรับจูนให้สนุกสนาน
ใช่เพราะว่าโรงงานเขาตั้งโปรแกรมมาเพื่อให้ความสะดวกสบายส่วนหนึ่งความประหยัดส่วนหนึ่งแต่เราไม่ต้องพูดถึงตรงนั้น นะครับก็เดี๋ยวจะมีการการการรี reprogram ใหม่หมดเลย
ครับผม
นอกนั้นก็ในเครื่องก็จะไม่เห็นก็ไม่คงไม่แตกต่างจากนี้ครับ
อ๋อ
อาจจะมีอาจจะมีแผงที่หายไปแค่นั้นเองมันก็ไม่มีอะไรมากก็
ซึ่งมันก็อยู่ข้างใน เราไม่รู้นะจริงๆเปิดขึ้นมาคุณผู้ชม
ใช่ใช่ ครับ ครับ
เขาเพิ่มมาอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวด้วยนะก็คือประมาณ
คาดว่านะครับครับเพราะเราไม่อยากทำให้มันเร็วมากเพราะทุกคนเร็วเท่ากัน
ก็คือโปรเจกต์นี้ทุกคนรถสเปคต่างๆเท่ากันหมด
คือ คือไม่ถ้าทำอะไรไม่ได้เลยครับแต่ละคนทำอะไรไม่ได้เลย
อยู่ที่ skill คนขับ
skill แล้วเพื่อความเท่าเทียมกันจริงๆเพราะไม่งั้นไปแข่งที่อื่นก็
ใช่ไหมฮะ อ่า
แล้วแต่กระเป๋าตังค์ใครเงินเยอะก็ชนะอะไรเงี้ย่มันมันเราก็พยายามหลีกเลี่ยง
ใช
ให้เป็นลักษณะนี้มากกว่า
โอ้นี่ก็เป็นความสนุก ความสนุกที่แบบเอ้ยใครอยากมาเป็นสายมอเตอร์สปอร์ตใครอยากเป็นนักแข่งใครไม่มีประสบการณ์คุณ
อ่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ที่บอกว่ารถเราเนี่ย
เนาะ ครับ
คุณก็สามารถผ่อนกับ Honda ได้
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วก็ของของแต่งเนี่ยประมาณสี่แสนกว่าบาทเนี่ย
ครับ
คุณมีเงินสดก็จ่ายมาใช่ไหมแต่ไม่มีเราก็มีโปรโมชั่นให้รูด
อ่า
credit card ไปศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนแล้วก็ว่ากันไปก็
โอ้รูดรูดรูดบัตรได้ด้วยเหรอฮะ
ได้หลายใบคุณรูดกี่ใบก็รูดไป
โอ้โห
แล้วก็มีศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนให้ในบางแบงก์อีกอะไรเงี้ย
พิเศษ
ซึ่งผมว่าผมก็ช่วยเต็มที่นะ นะก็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 เป็นดีลที่ค่อนข้างจะดีนะครับ
โอ้โหนี่
ก็
ผมว่าเจ๋งนะ
แล้วก็ถ้าถ้าใครที่ไม่เคยขับแข่งหรือสนใจจะเพิ่มเติมเราก็ สามารถจัดหาจัดหาเทรนเนอร์มาให้ได้
หาให้ด้วย
นะครับเทรนเนอร์รวมถึงเซิร์มทีม service ถ้าระหว่างแข่งเนี่ย
ครับ
เอ่อคิดว่าเป็นหน้าใหม่มาจริงๆไม่รู้จักช่างที่ไหนที่ไหนมาติดต่อเราเราเราจะเซตไปให้เลย
โอ้โห
นะครับก็ก็ไม่ต้องห่วงหน้าใหม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องอายไม่ต้องเขินเชิญได้เลย
จบเลย จบในที่เดียวจริงๆนะฮะก็อย่างที่บอกนะฝากไว้ด้วย
ครับ
แล้วก็แอบถามนิดนึงแพ็กเกจน่าสนใจอย่างเงี้ยมีมี limit ไหมพี่คันอะไรอย่างงี้
มีครับเราเราเราปีนี้เรามีไปที่ยี่สิบคันแต่ก็พยายามถ้าแลบไปไม่เกินสามแต่คิดว่ายี่สิบน่าจะน่าจะโอเคกับสถานการณ์อย่างนี้นะครับแต่ปีถัดไปเราก็คือเซ็นสัญญาสองปีแข่งกับเรา
ก็ อ๋อ อืมนะฮะ
นะครับปีถัดไปเราก็จะมีการเพิ่มรถขึ้นมาอีกอะไรอีกก็ก็ทำ
โอ้อย่างนี้
แต่หลังจากสองปีแล้วเนี่ย
ครับ
จะมาคุยกันอีกทีว่าจะมีอัปเกรดส่วนอื่นไหม
คนซื้อไปเสร็จปั๊บแล้วเขามีสปอนเซอร์เพิ่มเขาสามารถติดสติกเกอร์อะไรเพิ่มได้ไหมได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับเพราะเพราะอันนี้ความจริงเนี่ยสติ๊กเกอร์ที่เราติดเป็นรถโชว์อย่างเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์บังคับตามนี้ที่เราที่เราบังคับเฉยๆ
อ่า
แต่ตรงกลางเนี่ยไอ้ City Hatchback ใหญ่ๆตรงเนี้ย
ครับ
คุณจะติดอะไรคุณก็ติดไป
อ๋อคุณจะไปติด
มีมีเนื้อที่ให้เยอะหลังคงหลังคาได้หมด
แค่ fix ไว้แค่ไม่กี่จุดตรงนี้เอง
แค่แค่ไม่กี่จุดที่เราเนี่ยที่เราบังคับไว้เนี่ยครับ
อ๋อ โอเคโหน่า
และลายคุณจะลายไหนก็ก็แล้วแต่คุณเลย
ออนไลน์ก็แล้วแต่ด้วยใช่ไหมฮะ
เนื้อที่เยอะมากครับผมผมเป็นนักแข่งมาก่อนผมรู้ว่าตรงก็ต้องหาตังค์มาใส่รถไง ก็มีเนื้อที่ให้หากิน
<laughs> ตามนั้นนะคุณผู้ชมคือถ้ามีสปอนเซอร์นะเพิ่มเติมติดได้หมด
ครับ เออได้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 เพราะรถจริงๆเป็นรถสี
อ่า
plain ๆ ครับครับ
<laughs> นี่นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าตอบโจทย์จริงๆนะสำหรับคนที่อยากเป็นนักแข่งใช่ไหมครับพี่เอกเนาะเดินกำเงินมาที่งานมอเตอร์โชว์เลยนะครับหนึ่งล้าน
ครับ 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 ครับ
เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ ครับ
ได้รถได้ได้ประสบการณ์ได้แบบ
ก็พร้อมแข่ง
ได้ข้อมูลต่างๆสำหรับคนที่ไม่รู้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
มาติดต่อกันได้มาสอบถามกันได้ที่สำคัญนะพี่เอกบอกว่ามีจำนวนจำกัดด้วยนะเพราะว่า
อ่า
อาจจะยี่สิบคันด้วยใช่ไหมฮะไม่เกินสามสิบเนาะและที่สำคัญคุณได้ชุดแข่งของสปาโก้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมเพราะว่า เอ่อ ทุกแข่งรวมอยู่ในนี้ด้วยครับถ้าคุณจองในงานแต่ถ้านอกงานก็ต้องบังคับใส่แต่คุณต้องซื้อเองต่างหาก
รวมด้วยเนาะ โอ้โห ก็ว่ากันไปเนาะอาจจะอาจจะเสียตังค์เพิ่มอีกหลายหมื่นเลยแหละชุดแข่งเนาะ
<laughs> ใช่จะสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย
โอเคนะฮะ ก็อย่าลืมนะ มาเดินที่งานมอเตอร์โชว์นะฮะแวะมาที่บูธกลางปีมอเตอร์สปอร์ตด้วยนะครับ มาดู City Hatchback คันแต่งนะฮะหรือถ้าเกิดใครสนใจอยากเป็นนักแข่งมาสอบถามได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอกครับ
ครับขอบคุณครับตรงครับ
ขอบคุณครับ นี่นะฮะอย่าลืมนะมาชมกันด้วยนะครับ
ครับ
ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะฮะ เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ